บัดนี้ ตกมาถึงสมัยนี้โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้วเงินก็ได้กว่ากัน แม่นบ่แม่ใหญ่เอ้ย ทอกันว่าติ จ้างกับว่าแม่น อ้าวน้อแม่โยมบางคนฟังเทศนั่นจมว่าเหนื่อยมือนบดอกแม่เอ่ย ทางเงาหลับเงานอนนอกก่อนใจบ่แข็งกาเจ็บขาแล้วโอ้ยปัดยังแอวปวดบ่าไหล โยมแม่เอ๋ยพระเทศแหล่ บ่ทันได้พอใด เหลียวเบิ่งโมนกเขาผัดบินเขาหมวกกายุง นอน นอน อ้าวน้อแม่สมหัวใจกะโยมนั่นอยากก่อลำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวหลานทั้งสามองค์ นี่ละลูกขึ้นฟ้อนดอกทั้งจอนพาจะบุง นะ แม่เสีย แต่ว่าทำพระองค์ห้ามทั้งวินัยเพิ่นกำว่า เกตบางเปียงตั้งแต่อาตมาไปเที่ยวหาเทศแลนเดี๋ยวนี้เพิ่นกาสัง นะ จังสิขอบอกไปสากรการฟังธรรมบอกเคยนำกราบเพลง สิตั้งกันนอกคนสันนะหมอลำนั้นสัมปะเปตั้งแต่เขาสิว่าผู้มาค้า อยู่เรื่อยผัดใดเจ้าชอบพระไทย นะ ลานั้นเด เทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรมาชวนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟังจังคอยจ่าตั้งใจ โอ้ยน้อแม่บาดประยมฟังเทศแดนนากะใสตากะเซนอันแม่ออกบ้านเอ็นพุ่นดอกว่าบ่แม่นแม่ออกบ้านโน้นจานดอกโยมแม่ พากันไปนั่งฟังเทศแหล่ นั่งนบมือโยแท้แหล่ นั่งเบิดหน้าโยแพ้แวขีดตาน้อยกะบ่แก่แม่ใหญ่เมีย ย น้อ แก่ในแม่ใหญ่ แพงไปเหตุหยัง งัดออกย่นไปทางหลังถูกใครก็ไม่เกี่ยวหรอกว่างสิก็ได้ตัว <laughs> เอาน้อแม่มาบัดนี้จังมาป่าห้องลาย เนี่ย ฟ้าเอ้ยน้อ ฟ้าห้องลายทั้งน้องอันน้องคายใจมันเต้นกันโดดเต้น ยินเสียงฟ้าห้องตึงอุดรกำเมื่อยกะใจดอกแม่เอ้ย นาง มนุษย์จ๋าในโลกไตผู้ยังไฟกามมาโคตนา คงกำหมุนเวียนวาดดอกสวนสวนละวนคาง นาง สัตว์เอ๋ยบางตัวในโลกกากวงกะมนตามกามกิเลสโพเวเศษจังสีพ้นบ่พ้น เกี่ยวดอกเกี่ยวพัน นา น้อโยมพอดน้อโยมแม่ด้วยว่าการดอกมูนั้น นา เปิ้นเดินว่าอาริยาโลภโมโท สาลากิเลสตามไม่แล้วไปพอยังมีแป้วสนิมใจออกแปลงเปลี่ยนแปลงน้อโยมพ่อน้อโยมแม่เป็นต้องยากยงยังดอกคือบังตรงตา นะ มาบัดนี้ ก็ก้าวตานผู้ไกยันนครจา มาบัดนี้ก็ก้าวตานผู้ไกยันทนรักกำดอกแม่เอ็งนะ ท่อแสงอาการทำ โอ้ยโยประจำจนได้ งานใดๆที่เขาใจก็ทำไปตั้งต่อ ปวดหัวหลักหัวต่อ ปั่นกันหน้าคนจางกระทังแพ้ว ดอกให้ตัว นะ จังว่าถูกสิ่งล้วนก็ตั้งแต่งานหนักดอกเมย เหตุว่ามีปันพาขอบอยากมีเงินใจในปันไหนกะทนตัวดูบันดอกปันพา น้อยมแม่ดูปันไหนกะทนโสดเหนื่อยปันไหนกะทนตัว ดูร้านบากบันตลอดมัน ตัวมือกันถือไข่กะป้องกัน นะหอดยามนอนแล้วนั่นเจ็ดกาวันกะนิ่งหวน เกตบวนความหลังดอกกลางในกะใจกุมนะ ว่าโอ้น้อ สมมัวเพิ่นเป็นเนีย โอ้มัวเพิ่นนี่ขึ้นแล้ว ก็คงแจ๋วฮอดบ้านเก่าแต่สำหรับตัวเรา ยังขึ้นบ่ฮอดบ้านก็ยังขึ้นดอกบ่ได้ดอกเงินใส่นั่นบ่มี นะ มาขายขาคังนี่เป็นนี่เพิ่นออกมาน้ำนะ ฮอดได้จำของเฮียน จังคอยพ่อดอกคุณค่า วาสนาป่วยน้อ วาสนากูน้อมเนี่ย โอ้ยเดน้อ สังต้อยตำโอ้ยกะตาตกไต เขียวกันนาตา วาสนากูนอสิ้นในนอสั่งมาตำมาเดนอนะสาตาตกไต เขียวดอก ดำนางเพิ่นจ่า ห้ามผีตกป่าซาบ่เผาจูดก็คงฟังมาเดนอ นะยังกายังก็กำเอ้ยสิ้นเอ้ยยังก็ยังก็กำเอ้ยสิคอยไปกันละน้ำจางนะ จังว่าโศกต่างลางซาตารอกต่างลาง โศกต่างลางซาตาเอ้ยน้องต่างลางนี่น้อ ซาตายังกันโยคางกะไกบาง ได้ตาวขึ้นลา น้อยโยม โอ้ยน้อแม่ปานใดเด้จังสิพ้นได้คือเก่าดอกเศร้าอุกว่าเด้น้อนะปานใดเด้ สิเศร้าถูกไปตาวขึ้นนอกมือบ้านนะอ้อละมันกะใจล้น โลตนตัวกะบางพอง ยานแต่เมียลันแต่พี่กันและน้องดอกทางบ้านที่ห่มยันมาเด้นอนนะ โลกและเมียกะพองนั่นที่หัวปันกะนิ่งน้ำนะโอ้แต่นอเวียนกรรมจะก่อทำแต่ไรไว้นะ จังในวนเวียนใส่สนองน้ำดอกโลกาม โลกเปียพอยรับกรรมอกกะใจกันอยู่บ้านปานนี้ที่จังใด โบราณเป็นมาไว้ ยคือโบราณเพิ่นกล่าวไว้นะ ได้จดเจอดอกจำมาเป็นนานาสุภาษิตเกียรติกะเห็นดอกควรพร้อมนาง เพิ่นยังว่าฟานไปกินมะขามป้อมปัดไปฆ่าคอมังน้อยมแม่บาดป่ามังบ่กี่สามมือกะไตตาย นางกันกะตายตายแล้วจอนฟ้อนสั่งเหม็นเนาสั่งมาคือตัวเรา เมียและลูกว่าหูด้วยกันสวยแท้กูสู่คน นาง มีบ่นอพอจน โพธิตุคือฉันเนี่ย มีบ่พ่อใหญ่บ้านเฮาผู้ถูกคือตาแสงนั่นมีบ่ ถ้ามีก็ยกมือขึ้นให้ข้อยเห็นพอได้กำลังใจแน่เพียง หลายอยู่ โอ้ยนอพอมีบ่นอพอสนพอที่ตัวเกิดฉันกะโยมเอ้ย นาง จากสวรรค์ประทานพรเหนือปอนมาได้เห็นแกงเนี่ย เอใจแข็งว่าสิบ่ห้องให้ น้ำตาจังไหล ปะไหลแล้วห้ามบ่อยู่ โอ้ยน้อพ่อโอ้ยน้อแม่เธอผู้ใดจังตีนวลความเศร้า กา มา น้อยกา มาน้อยโอ้ยน้อย นอน นอน จาก